สวัสดีค่ะ วันนี้ มาดูแพะที่คอกนะคะโรงเรือนใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ มาดูโรงเรือน โรงเรือนใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้ขึ้นนะคะเพราะว่ายังไม่ แล้วเสร็จนะคะ สวัสดีค่ะออโต้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่ หิวกันเหรอ หิวกันเหรอ บริเวณนี้น่าอยู่มากแล้วก็เป็นป่านะคะ จะอนุรักษ์ไว้นะคะ ได้เก็บเห็ด กินแล้วก็เป็นแบบธรรมชาติมากนะคะ ซึ่งใน คอกแพะนี้จะไม่มีไฟฟ้านะคะเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์หมดนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นภูเขาแล้วก็ โซลาร์เซลล์อีกตัวนะคะ มีลูกๆห้าตัว มีภู มีขาว น้ำตาล มีขาว มาลูกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้ฝั่งโน้นจะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็จะเป็นถนน น่าอยู่มากค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เก็บเห็ดนะคะ ซึ่ง พื้นที่นี้จะมี ทั้งหมด ประมาณ สามสิบกว่าไร่นะคะ เนี่ย เนี่ยโรงเรือนยังไม่เสร็จนะคะ กำลังจะเริ่ม เสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นโรงเรือนนะคะ สวัสดีครับ ซึ่งเลี้ยง ลูกๆไว้ เฝ้าเวลาเจ้าของไม่อยู่นะคะ สวัสดีครับ กำลังหิวกำลังรอ รอหญ้านะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะฝั่งโน้นจะเป็น ทุ่งนาค่ะ ค่ะ อันนี้ จะเป็น พื้นที่ให้เก็บเห็ดนะคะ เป็นทุ่งนา สวยงามมากค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โรงเรือน ยี่เสายี่สิบต้นนะคะ ตรงนั้นก็เป็นกอหน่อไม้นะคะ น่าอยู่นะคะ น่าอยู่มากนะคะ บริเวณ ฐานที่ คอกแพะนะคะ ได้อยู่ ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ ได้อยู่มากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆ ลูกอยู่ห้าตัวนะคะหมีขาว มาเร็ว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  หมีขาวอันนี้หมีภู เนี่ยมาแล้ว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  สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้จะเป็นแพะป้อนนมนะคะ ออกมาอันนี้ไม่ได้ กินนมแม่เลยนะคะ ฟูฟู ฟูฟูสวัสดีค่ะฟูฟู สวัสดีครับ ฟูฟูสวัสดีครับ อ๋อจะเป็นโรงเรือน ฟูฟู ฟูฟู